ช่วงวาไรตี้วันนี้ไข่มุกจะพาคุณผู้ชมมางานเสวนา Sacit Craft Power ที่ถูกจัดโดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน โดยในปีนี้การประชุมจะพูดถึงพลังแห่งศิลปะและหัตถกรรมไทย การสืบสานงานศิลปะหัตถกรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของไทย การช่วยส่งเสริมให้เกิดความมั่นใจและเกิดความภาคภูมิใจให้กับผู้ผลิตและผู้บริโภค เพื่อต่อยอดให้งานหัตถกรรมกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ยังไงบ้าง รวมไปถึงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทำความรู้จักกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นผ่านผลงานหัตถกรรมไทยค่ะ ภายในงานเสวนา Sacit Craft Power คุณนฤดีผู้รัตนรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรม และรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน จะมาร่วมพูดคุยกับวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญ เก้า ท่าน เกี่ยวกับมุมมองและทิศทางในการสร้างความยั่งยืนให้กับงานศิลปะหัตถกรรม โดยพูดถึงที่มาและทิศทางของ Craft Power ที่พูดถึงแนวโน้มของงานหัตถกรรมในระดับสากล ที่สามารถทำให้งานหัตถกรรมยั่งยืนได้อย่างไร Unseen Craft อัตลักษณ์ไทยในมุมมองใหม่ การสืบสานลงลึกถึงรากเหง้าและงานหัตถกรรมไทยที่ยังไม่ถูกพูดถึง Thainess ความภูมิใจในมุมมองของคนไทย การส่งเสริมรสนิยมและแนวคิดผ่านกลุ่มสร้างสรรค์ของงานศิลปะหัตถกรรมไทย และการต่อยอดให้งานหัตถกรรมไทย กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ส่งเสริมให้เกิดแรงกระเพื่อมในสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณนฤดีผู้รัตนารักษ์ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรม และรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน ช่วยเล่าได้ไหมคะว่างาน Sacit Craft Power ในวันนี้มีความสำคัญในการขับเคลื่อนศิลปะหัตถกรรมไทยยังไงบ้างเหรอคะ
ตามพันธกิจของสถาบันนะคะ ก็มีหน้าที่ที่จะสนับสนุน แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานศิลปหัตถกรรมไทยหรือว่างานคราฟต์ โครงการ Craft Power นะคะ เราสร้างนะคะเทรนด์ในการผลิตงานศิลปหัตถกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบนะคะ เรื่องของสีสัน เรื่องของการนำไปใช้นะคะ เราก็จะทำขึ้นมาเป็นลักษณะขององค์ความรู้ แล้วก็นำไปเผยแพร่นะคะ ให้เกิดการสร้างกระแสนิยม หรือการสร้างมูลค่าเพิ่ม การสร้างคุณค่าให้กับการบริโภคงานคราฟต์นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับทางผู้ผลิตงานคราฟต์ อุตสาหกรรมงานคราฟต์นะคะ แล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติได้ใช้สินค้างานคราฟต์ เราก็หวังว่างานคราฟต์ของประเทศไทยจะเป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่สร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวไทยต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ เจรมัย กรรมการผู้จัดการใหญ่อมรินทร์มีเดียแอนด์อีเวนต์บิสเนสนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้พี่เจเป็นคนแบบว่าดำเนินรายการของการเสวนาในวันนี้ด้วย
ต้องครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพี่เจช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมคะว่าคำว่า Craft Power แปลว่าอะไร
จริงๆ ไอเดียมันเริ่มจาก topic ว่า soft power
ค่ะ
คำถามเราคือว่า craft หรือศิลปะหัตถกรรมเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นเครื่องมือหนึ่งของ soft power หรือการสร้างเอกลักษณ์ไทยที่ทำให้คนอื่นชอบโดยที่เราไม่ต้องพูดถึงความเป็นไทยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งวันนี้เราก็เลยแตกมาเป็นหัวข้อ สาม หัวข้อเนาะอันแรกเรียกว่า unseen craft ซึ่งมันหมายถึงว่าจริงๆแล้วมันยังมีศิลปะหัตถกรรมอีกเยอะที่เราไม่รู้จักก่อนที่เราจะไปคิดอะไรใหม่ๆลองย้อนไปดูสิ่งที่มันมีอยู่แล้วหรือเห็นทุกวันแต่ไม่เคยมองมันว่ามันจะขายได้ยังไงอันนี้เป็นเทรนด์แรก
ค่ะ
เทรนด์ที่สองก็เป็นเรียกว่า Thainess ละกันหรือไทยนิยมก่อนที่เราจะไป push ให้คนมาชอบของไทยคนไทยเราใช้ของไทยหรือเปล่าก่อนที่จะขายฝรั่งเราต้องชอบแล้วก็สร้างพื้นฐานการมีรสนิยมที่ดีในการใช้ของไทยเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันให้ได้ก่อนนะครับ
ชอบก่อน ค่ะ
ส่วนเทรนด์ที่สามก็คือก็ตรงๆเลย Soft Power ก็เป็นคำถามเลยว่าศิลปหัตถกรรมเนี่ยมันเอาไปต่อยอดกับนโยบายอื่นๆของทางภาครัฐแล้วก็เอกชนที่ทำเรื่อง Soft Power ได้หรือเปล่าไม่ว่าเป็นการท่องเที่ยวการศึกษาการจัดนิทรรศการแล้วอื่นๆอีกมากมายตรงนี้ถ้ามันต่อยอดได้เนี่ยมันถึงจะเป็น Soft Power จริงๆซึ่งทั้งหมดที่เราคุยวันนี้เดี๋ยวเราจะพยายามทำหนังสือทำนิทรรศการแล้วก็ทำคอนเทนต์ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ต่อช่างนักออกแบบนักศึกษาแล้วก็บุคคลทั่วไปให้เอาไปใช้ต่อยอดหัตถกรรมไทยครับผม
สำหรับในปัจจุบันนี้ครับก็คิดว่าความเป็นไทยของเราเนี่ยก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วครับแล้วก็นำความประทับใจนี้ครับนำมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้กล่าวมาก็เป็นเรื่องที่การที่เราได้ถ่ายทอดความประทับใจลงสู่ผลชิ้นงานที่เราได้ผลิตเนี่ยก็จะมีความงามแล้วก็ยั่งยืนต่อไปแล้วก็คิดว่าไม่ว่าจะใครก็ตามที่ได้พบเห็นรวมทั้งตัวเราเองจะพลอยมีความสุขในผลงานที่เราทำด้วย
สิ่งที่เด่นสำหรับหัตถกรรมไทยนี่คืองานที่ใช้ฝีมือคนไทยนี่แหละค่ะทำทีนี้รูปแบบนี้ขึ้นอยู่กับตลาดนะคะที่คุณจะพัฒนา คุณจะพัฒนาขายในประเทศหรือต่างประเทศ สิ่งที่จะบอกได้ว่าคุณจะทำรูปลักษณ์อย่างไร ที่จะใช้จุดเด่นของหัตถกรรมไทยเนี่ยนะคะออกไปเนี่ยสู่สากล
องค์ความรู้ด้านหัตถศิลป์ของคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมรดกภูมิปัญญาที่มาจาก สมองและสองมือของคนไทยไม่ว่าจะยากดินจนอย่างไรทำกันมาส่งต่อกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมันไม่ได้ออกมาเพียงแค่สมองสองมือแต่มันมาจากในใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ บ่งบอกได้ว่าคนไทยนี้มีรากมีหัวใจของความเป็นไทยตรงนี้นี่แหละที่จะทำให้ คนไทยเนี่ยมีอัตลักษณ์เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกัน นำคุณค่าของความเป็นไทยเนี่ยมาส่งต่อถึงคนรุ่นใหม่ให้นำไปสู่อนาคตที่มีความเป็นไทยชัดเจนค่ะ
ประชุมเสวนา Sacit Craft Power ถือเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ศิลปะหัตถกรรมไทย ให้เป็นรากฐานของสังคมและเศรษฐกิจที่มั่นคง รวมไปถึงอนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิม และพร้อมเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้รู้จักกับงานศิลปะหัตถกรรมไทย ถือเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่ไข่คิดว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ